กราบสวัสดีผม SekiroTH CH นะครับผมวันนี้ก็กับเพื่อนผมนะครับ
ครับผม W Watch นะครับ
ปักพัดเองนะฮะ เดี๋ยวเราวันนี้ก็จะมาไต่แรงเช่นเคย แต่ก็ดูเห็นนะว่าผมก็ไปไต่แรงนอกรอบมานะ ก็ เห็นได้ว่าแรงของเพื่อนผมนั้นก็สูงชิบหายเลย กับ Legend แล้วนะฮะ ส่วนผมก็ไต่มาถึง Grandmaster 2แล้ว เราใช้เวลาสักชาติหนึ่งนะก็ผมจะขึ้น Legend ได้ แล้วครับ ถามหน่อยว่าตอนเนี้ย คิดว่า เกมที่เราจะเจอต่อไปเนี่ย สภาพมันจะเป็นไงวะ
อืม ถ้าสมมติว่ากู MVP อัตราแพ้ถึง 90% ถ้ามึง MVP นี่50-50
โอเค
ต้องรอดูในเกม
โอเคครับผมงั้นก็ เจอกันในเกมแล้วผม โอ้โห มาถึงก็
ดูให้รวดเร็วทันใจ
รวดเร็วทันใจไม่จะเรียกเลย
อ้าว
What the fuck ผมว่านี่จะเป็นเกมที่ดี มาน้อง
ลืมปักเป้าผม ไม่เป็นไร
แน่นอนนะ ดูฝั่งนู้น โอ้โห ขยันเนาะ กินเพชรอะ
เขารักเกมนี้ เราไม่รักเกมนี้
เกมมาหมาเนี่ยครับ ดามไม่ทุกวัน เล่นทุกวัน
หนึ่งตัวกลาง
หน้ามึงขวา สองคน สามคน
โอ้
ตาหนึ่ง สวย เอาไป
ตัว
โอเคมันได้แล้ว สวยงาม
บีสองตัวนะ
บอมตกครับตรงกู เอ้ยนัดท้ายแม่งเอ้ยเกือบ
เฮ้ยเล่นจัด มันไม่มีใครอยู่บีกับกูเลยมันนะไอ้เหี้ยแม่งกูโดนอยู่คนเดียวเลย
โอ้ แตกไอ้เหี้ย โอ้โห
Lost that round, but it's not over yet.
อ๋อเหมือนมีคนยิง เพื่อนเหรอ
มันเล่นเอง
ตาหนึ่ง ได้สัก
เฮ้ย
กระสุนเฉียดๆเลย ตาหนึ่ง เจอไหมกูเดินไปเจอ มันเป็นเรื่องปกติมากที่กูจะเดินไปเจอนี่ไงไอ้สัตว์ว่าละ นี่ แหมกูพูดปุ๊บแม่งได้ปั๊บเลยสุดยอดเลย เพื่อนเก็บได้ยัง บันไดบันไดบันไดเจ็บหนักเจ็บหนักนัดหนึ่ง
Changing mag. Cover me.
สวยเพื่อนซ้อมแล้ว
Nice work. Get ready for the next round.
สวยงามสวยงาม โอ้โห
Lost that round, but it's not over yet.
เรียบร้อยเลย
Ready up.
อะไรยังได้อยู่ โอ้พัดหลังมึงหลังมึงหลังมึงช่วยเพื่อนก่อน
This way.
สวย ได้ไง สวย
ไม่จังหวะ
Lost that round, but it's
บลูชิต
กินแปลกๆกินมันแปลกๆอะ แม่งเลย
ว่าไม่แปลกนะดูสกอร์พวกเราดิ
objective. We got the bomb.
<laughs> เอ้ยโอ้โหขีด44แล้วว่ะ
Lost that round, but it's not over yet.
What the fuck
Ready up.
บ้านสนาม
Defend A. Enemy
ยิงเพื่อนกูทำไมเอ้ยบอมตกพัด อาจจะไปก็ได้
They have the bomb.
จังหวะเจอมัน อะไรกันนี่วู้ แม่งเอ้ยสวยงาม เอ็มเว้ย <laughs> วู้ชนะเว้ยน้ำตาจะไหล <laughs> สวย ชนะเว้ย <laughs> ไอ้ยี่อ่านมาเป็น10แม่งชนะ1อะไรกันนี่
กว่าจะชนะ
<laughs> โอ้โหคือขึ้นคอเลยเลยเชียว ถือว่าเป็นเกมที่ดี สำหรับพวกผมสองคนนะครับผม เอาละครับมีอะไรฝากคนดูไหมท้ายคลิปนี้
เออ ไม่มี
<laughs> โอเค
ไม่มีครับ
โอเคงั้นขอจบเพียงเท่านี้ครับผม